สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้หวยลาวเนาะ เมื่อวานนี้หวยลาวก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะคะ หวยเราเข้าเนาะ เป้ให้1ตัวเดียว ให้1เราก็เข้าตัวเจาะของเรา1001เนาะ เป้ให้10แต่ว่า มันออก01เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะคะ ก็ถ้าใครถูก ถ้าใครไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ ก็วันนี้มาเอาใหม่เนาะ วันนี้มันก็ยังเด่นที่1อยู่นะคะ FC มันเด่นเนาะ เอามาดูตัวเด่นกันละกันเนาะ ว่า ตัวไหน เด่น7กับ1นะคะ 7กับ1แต่ว่าเมื่อคืนนี้เป้ฝันเห็นน้ำอีกแล้ว เป้กลัวมี1วันนี้กลัวจะ1มาอีก ก็ถ้า สายรูดสายวิ่งเนาะ โอ้เมื่อกี้นี้ลืมบอกหวยฮานอย สายรูดสายวิ่งเนาะ ก็ให้รูด1วิ่ง1นะคะ รูด1วิ่ง1เนาะ ก็มาดูตัวเจาะเราว่ามีตัวไหนบ้าง มี 71 61 51แล้วก็54 64แล้วก็74แล้วก็มี57 67 77ก็ แต่ว่าถ้าใคร แต่จริงๆวันนี้เป้ชอบ71กับ47นะคะ เป้ชอบเนาะเป้ชอบ ก็ให้ทุกคน จริงๆอ่ะเป้อ่ะไม่อยากให้ทุกคนเสี่ยงโชคแบบว่าเลือกตัวนะคะเพราะว่าบางทีเนาะบางทีเราว่าตัวนั้นตัวนี้จะมาเพราะว่ามันไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าเลขมันจะมาตัวไหนใช่ไหมคะ แล้วช่วงนี้หวยมันก็เดินดีก็ ติดไว้ก็ได้บาท2บาท3บาทอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเราเลือกซื้อนะมันก็ เนาะมันไม่สามารถรู้ได้มันก็เป็นแค่สูตรเป็นแค่แนวทางอะค่ะว่ามันจะมาอะไรอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์มันจะมาสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดู3ตัวเนาะ757 154 674ตัววินของเราเนาะวิน7 6 5 1 4ก็ขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีอีกวันหนึ่งของ FC ทุกคนนะคะ ก็อุ๊ยเป้เล่าไปยังว่าเป้ฝันเห็นน้ำอาจจะเล่า <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ก็ ขอให้เป็นวันโชคดีของทุกคน FC ทุกคนนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเนาะคือหวยมันมีทุกวันเราเล่นแบบพอประมาณตนอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็ ถ้าใครมีโชคในเลขของเป้เป้ก็อยากให้ทุกคนทำบุญทำบุญคือทำบุญให้พลังตัวเลขนะคะอาจารย์ของตัวเลขศาสตร์ตัวเลขอะค่ะเพราะว่าคือเราได้โชคเพราะตัวเลขใช่ไหมคะก็อยากให้ทุกคนทำบุญเกี่ยวกับตัวเลขอะค่ะ ตัวเลขเขาให้โชคเราอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยคือว่าถ้า โอ้ยยืดเยื้อละ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีของทุกคนนะคะเฮงๆปังๆรับเงินทุกคนเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก นั่นแหละค่ะรับเงินเนาะวันนี้ขอให้ทุกคนรับเงินค่ะสวัสดีค่ะ